ตรชะลั่วที่ได้ แม่งโคตรชะลั่วเลยขนส่งบิดของสั่งของมาได้มาไม่ครบอ่ะกำลังจะซักผ้าเนี่ยกระใจเลยทุกคนได้ของมาไม่ครบ ผมมาแปะพิกัดนะครับว่าขนส่งอะไรโคตรชะลั่วที่ได้ทุกคน ที่ได้นะฮะได้มาสองถุงเองทุกคน เนี่ยได้มาสองถุงแล้วที่สำคัญแม่งเอาแม่งเอากระดาษยัดอ่ะ เนี่ยแม่งกระดาษยัดมาให้อ่ะทุกคน แม่งเจอขนส่งบิดของเนี่ยทุกคน เนี่ยไม่ใช่คอนเทนต์นะครับ มันคือเรื่องจริง เราสั่งผลิตภัณฑ์ซักผ้าของ ipopi นะทุกคนเป็นน้ำยาซักผ้าสูตรอ่อนโยน เรื่องของเรื่องฮะเขียนปริมาณสูตรที่ สองพันมิลลิลิตรเนี่ยบรรจุ สี่ ถุงแต่ที่ได้ได้มา สอง ถุงเองทุกคน ที่สำคัญแม่งเอากระดาษยัดอะแม่งเจอขนส่งบิดของเนี่ยเนี่ยเห็นป่ะ สองพันมิลลิลิตร ตัวเนี้ยสั่งไปสี่ได้มา สอง เองของแบรนด์ ipopi นะ ตัวนี้มันเป็นรุ่นใหม่มาด้วยทุกคน Summer Story ด้วยแม่งก็กระดาษยัดน้ำหนักมาให้ทุกคนเลยทุกคน เรื่องนี้ต้องถึงโหนกระแสแน่สั่งสี่ถุงได้มาแค่สองถุงแม่งเอากระดาษยัดแกะเสร็จแล้วมันเอาเทปบริษัทแปะอีกเนี่ยโคตรชะลั่วเลยก็หอมอยู่นะ ตัวน้ำยาเป็นตัวใหม่ด้วยเคยเจอขนส่งบิดของที่เราสั่งมั่งอย่าไปยอมนะครับเดี๋ยวนี้ผมจะไปแจ้งความเจอขนส่งบิดของน้ำยาเป็นใสๆนะทุกคนอันนี้ หอมดีทุกคน